เพชรยนต์สวัสดีค่ะ สวัสดี FC น้องจ๊ะจ๋ารถสวยเกรด A ทุกท่านนะคะ สวัสดี FC ที่กดติดตามช่องแล้วก็ติดตามผู้ติดตามเดิม แล้วก็ผู้ติดตามเข้ามาใหม่ที่มาเห็นคลิปนี้นะคะ วันนี้พลาดไม่ได้เลยนะคะ น้องจ๊ะจ๋าอยู่ที่บริษัทเพชรยนต์นะคะ ก็อยู่สาขา1วันนี้อยู่ด้านหลังนะคะ ของบริษัทเพชรยนต์เป็น จุดที่รถเข้าใหม่แล้วนำมาล้างทำความสะอาดรอตั้งขายนะคะ วันนี้ก็มีโอกาสได้มารีวิวแล้วก็มาพาชมนะคะ ว่าเบื้องหลังเบื้องหน้านะคะ ก่อนที่จะมีรถสวยๆให้ลูกค้าชมนะคะ เป็นยังไงบ้างนะคะ ก็คือรถของเรานะคะ แต่ละคันเข้ามาใหม่ก็จะ มีการล้างทำความสะอาดและตั้งขายเลยนะคะ จะไม่มีสภาพชนมานะคะ หรือจะไม่มีสภาพหน้าบู้หลังบี้มาแน่นอนนะคะ ก็มายังไงนะคะ มาล้างแล้วตั้งขายเลยนะคะ อาจจะมีบางคันนะคะ อาจจะได้เก็บรายละเอียดบ้างเล็กๆน้อยๆแต่ตรงนั้นนะคะ ก็ไม่มีผลต่อการขับขี่แน่นอนธรรมดาเนาะแต่ให้เห็นเลยว่านะคะ สภาพความสวยความเดิมของรถที่บริษัทเพชรยนต์นะคะ ก็คือของแท้ของเดิมจากโรงงานจากป้ายแดงแน่นอนนะคะ วันนี้เป็นเช้าวันอาทิตย์นะคะ เป็นเช้าวันอาทิตย์ที่ 16 เดือนตุลาคมนะคะ ก็บรรยากาศ ลมหนาวเริ่มมาแล้วนะคะ น้องจ๊ะจ๋าก็อยากจะ พามาชมรถกับบรรยากาศดีๆ แบบนี้นะคะ รถด้านหลังนี้จะเป็นรถที่ล้างทำความสะอาดแล้วนะคะ ที่เรียงรายอยู่นี้นะคะ ก็คือมีเจ้าของทั้งหมดแล้วนะคะ มีเจ้าของทั้งหมดแล้วนะคะ อย่างเช่นลูกค้ารายนี้นะคะ กับน้องเซลล์นะคะ ก็คือจะมีการนะคะพาลูกค้ามาชมรถนะคะ มาจัดไฟแนนซ์นะคะ ตรงนี้ก็ ให้ลูกค้าดูบรรยากาศไปพร้อมๆกันเลยนะคะ เดี๋ยวจะพาลูกค้านะคะไปชมนะคะ ในส่วนของโซนรถเก๋งนะคะ ผ่อนถูกๆฟรีดาวน์นะคะ ถ้าอยากดูรุ่นไหนเป็นพิเศษก็ พิมพ์กันเข้ามาได้นะคะ ให้ดูบรรยากาศภายในนะคะ ก็คือวันนี้วันอาทิตย์ค่อนข้างจะ คลึกครื้นนะคะ แล้วก็คึกคักมากนะคะ เพราะว่าลูกค้า walk in นะคะ สะดวกเป็นวันหยุดนะคะ วันอาทิตย์ เป็นวันอาทิตย์กลางสัปดาห์นะคะอาทิตย์ที่ 16 นะคะ วันหวยออกนั่นเอง เดี๋ยวน้องจ๊ะจ๋าจะพาไปชมนะคะ ในส่วนของเก๋งแล้วกันนะคะ ไม่ว่าจะเป็น Toyota Altis นะคะ คันนี้นะคะ ราคาผ่อนสบายๆมากเลยนะคะ Toyota Altis ปี 2015 นะคะ คันนี้ราคาไม่ถึง 400,000 นะคะ ราคาอยู่ที่ 385,000 บาทนะคะ เป็นรถที่สภาพเดิมเกรด A นะคะ ราคาจับต้องได้ผ่อนสบายนะคะ ขอดอกเบี้ยพิเศษก็ได้ด้วยนะคะสำหรับลูกค้าที่เครดิตดีนะคะ ลูกค้าสังเกตเลยว่ารถของบริษัทเพชรยนต์ของเรานะคะ แต่ละคันสภาพสวยดีเดิมมากนะคะ อยาก สนใจรุ่นไหนชอบรุ่นอะไรนะคะคนที่เป็น FC น้องจ๊ะจ๋าอยู่นะคะก็สามารถโทรเข้ามาถามนะคะโทรเข้ามาปรึกษากันได้นะคะว่าอยากได้รถรุ่นอะไรนะคะเพราะว่าของเรานะคะส่วนมากเลยจะมีรถแบรนด์หลักนะคะคอยให้บริการลูกค้านะคะอย่างเช่น Toyota นะคะ Fortuner Toyota Revo Vigo นะคะหรือว่าจะเป็นรุ่นอื่นๆนะคะของแบรนด์หลักเป็น Isuzu เป็น นิสสันนะคะหรือว่าจะเป็นรุ่น Mitsubishi นะคะก็มีเหมือนกันนะคะก็คือคลังรถของเรานะมีเยอะมากนะคะลูกค้า วันนี้นะคะเดี๋ยวน้องจ๊ะจ๋าจะพาไปดูส่วนของ กระบะนะคะตอนนี้โซนกระบะนะคะบอกเลยว่ามีหลายราคาหลายรุ่นมากๆเลยที่คอยตอบโจทย์ลูกค้านะคะสำหรับคนที่อยากได้รถนะคะโดยไม่ต้องใช้เงินออกรถเลยนะคะอ่ะขอเริ่มต้นเป็นคันนี้เลยแล้วกันนะคะคันนี้นะคะจะเป็น Toyota Vigo Champ นะคะปี 2014 ไมล์วิ่ง 156,000 กิโลเมตรนะคะบอกเลยว่าคันนี้นะคะสภาพสวยเดิมมากนะคะเพราะว่าเป็นรถตัว Prerunner นะคะ เกียร์ manual ตัวนี้ราคาอยู่ที่ 439,000 บาทนะคะสภาพรถสีขาวเดิมสภาพสวยทั้งใหม่ทั้งหมดนะคะสภาพน่าใช้งานมากทะเบียนก็สวยนะคะ3ตัว472นะคะตัวนี้ใครอยากได้รถ Toyota Vigo Champ นะคะตัวนี้ราคา 439,000 บาทปี 14 คันนี้ก็มีมาให้นะคะแล้วก็สีเทาดำถัดมานะคะก็มีเช่นกันนะคะตัวนี้สีเทาดำนะคะราคา 300,000 อ่ะโทษทีค่ะคันนี้ราคา 649,000 บาทเป็นปี 19 นะคะตัว 2.4 E Plus หรือว่าตัว Prerunner 4 ประตูนะคะสภาพรถสวยเดิม 649,000 บาทได้ปี 19 นะคะสภาพรถเกรด A สวยนะคะสีหายากสีสวยๆเดิมๆใหม่ๆแบบนี้ก็มีมาให้นะคะ ถัดมาด้านข้างกันเลยนะคะตัวนี้เป็นตัว Toyota Revo สีขาวเหมือนกันนะคะตัวนี้จะเป็นตัวเตี้ยนะคะแคปเตี้ยตัว 2.4 ตัว G นะคะปี 2017 นะคะตัวนี้ราคาอยู่ที่ 489,000 บาทนะคะใครอยากได้รถฟรีดาวไปทำมาหากินนะคะได้ออปชั่นเต็มนะคะแล้วก็ตัวเตี้ยคันนี้ตอบโจทย์ลูกค้าได้แน่นอนนะคะแล้วก็ถัดมานะคะเป็นตัว Revo เหมือนกันนะคะตัวนี้ Revo นะคะราคาคันนี้ไม่ถึง 600,000 นะคะเป็นปี 16 นะคะสภาพสวยใหม่เดิมพร้อมล้อแม็กนะคะคันนี้ราคาอยู่ที่ 589,000 นะคะได้ตัวยกสูง4ประตูเหมือนกันคันนี้เกียร์แมนนวลนะคะแล้วก็ถัดมาเลยนะคะ2ตัว2หน้านะคะสำหรับคนที่เป็น FC Navara นะคะ FC Navara นะคะตอนนี้มี3สีให้เลือกนะคะตอนนี้มีสีขาวสีแดงแล้วก็สีดำนะคะมีตัว4ประตูมีตัว แคปแล้วก็มีสีหนึ่งนะคะเพิ่งเข้ามาล่าสุดเลยเป็นสีเทาดำนะคะที่อยู่ด้านนู้นเลยนะคะก็ให้ลูกค้ามาเลือกชมใครที่อยากมาชมบริษัทเพชรยนต์ใครที่อยากมาเห็นน้องจ๊ะจ๋าตัวจริงใครที่อยากมาสัมผัสมาชมรถมาเดินช้อปปิ้งนะคะด้วยที่รถหลากหลาย400คัน500คันให้เลือกนะคะบอกเลยว่ายังไงก็คุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอน ในส่วนของรถ PPV 7 ที่นั่งนะคะสำหรับ Isuzu Mu X เราก็มีให้นะคะราคาเท่าไหร่นะคะตัวนี้ราคาอยู่ที่ 689,000 บาทตัวนี้ได้เป็นปี 2014 สีหายากด้วยนะคะทะเบียน 5687 นะคะตัวนี้ใครสนใจรถ PPV 7 ที่นั่งน้องจ๊ะจ๋าก็มีบริการมีเสิร์ฟเหมือนกันนะคะ ส่วนตัวนี้นะคะลืมบอกไปนะคะตัวนิสสันนาวาร่าตัว Black Edition นะคะเป็นรุ่นขายดีมากนะคะสำหรับน้องจ๊ะจ๋านะคะก็คือเป็นตัวที่ไมล์หลักหมื่นทั้งหมดเลยนะคะหายากแล้วนะคะสำหรับตัว Black Edition ใครที่ช้ากว่านี้นะคะรับรองว่าเริ่มหายากแล้วนะคะเพราะว่าถ้าสภาพไม่สวยไม่ดีไม่เดิมนะคะเราจะไม่นำเข้าเลยนะคะแล้วก็รถ4ประตูนะคะ4ประตูผ่อน 8,000 ก็มีเช่นกันนะคะ4ประตูผ่อน 8,000 4ประตูผ่อน 8,000 ทำไมถึงผ่อน 8,000 ผ่อนถูกจังถูกแน่นอนค่ะเพราะว่านี่เป็นปี 2016 ราคาอยู่ที่ 465,000 บาทได้รถ4ประตูเกียร์แมนนวลสภาพเดิมทั้งคันนะคะแล้วก็รับประกันว่ารถไม่เคยผ่านการชนมานะคะอันนี้นะคะตัว4ประตูผ่อน 8,000 จะเป็นในส่วนของ รถปลดประจำการจากบริษัท AIS นะคะสำหรับรุ่นนี้ขายดีเหมือนกันอีกหนึ่งรุ่นเลยนะคะเพราะว่าเป็น4ประตูที่มีแคลรี่บอยแล้วก็ผ่อนถูกฟรีดาวไม่ต้องใช้เงินออกรถแต่บาทเดียวนะคะ ตัวถัดมานะคะก็จะเป็นในส่วนของ Toyota Revo เหมือนกันตัวนี้เป็นปี 2017 นะคะเป็นตัว 2.4 E Plus เกียร์แมนนวลนะคะตัวนี้ราคาอยู่ที่ 579,000 บาทนะคะใครอยากได้นะคะจำทะเบียนไว้แคปไว้แล้วก็ทักไลน์แอดไลน์เข้ามาหาน้องจ๊ะจ๋าได้เลยนะ คันเท้ามานะคะวันนี้น้องจ๊ะจ๋าจะพาไปเร็วๆเลยนะคะคันต่อมาก็คือ เป็นรถที่ เพิ่งเข้าใหม่เหมือนกันคันนี้น้องจ๊ะจ๋าได้รีวิว รายคันไปแล้วนะคะสำหรับทะเบียนนี้นะคะ4576ทะเบียนสวยมากๆเลยนะคะสำหรับ ตัวนี้แต่ว่าลืมบอกไปว่าเป็นทะเบียนต่างจังหวัดคันนี้รอเปลี่ยนทะเบียนเนาะคันนี้นะคะราคาอยู่ที่ 489,000 บาทเป็นตัวแคป Black Edition สีเทาดำนะคะใครที่ต้องการใครที่รอคอยห้ามพลาดเลยนะคะ เครดิตดีฟรีดาวไม่ต้องใช้เงินออกรถนะคะ แล้วก็ Isuzu Mu X นะคะอีกแล้วนะคะตัวนี้เป็นสีขาวตัวนี้น่าจะติดจองแล้วเอ่ยนะคะแล้วหรือเปล่านะคะตัวนี้แต่ไม่เป็นไรนะคะตัวนี้ถึงจะติดจองแล้วแต่เรายังมีคันอื่นให้เลือกนะคะไม่ว่าจะเป็น Toyota Vigo Champ ก็มีนะคะหน้าแชมป์ก็มีแล้วก็หน้าตัว Revo ตัวหน้าปีใหม่นะคะอันนี้จะเป็นหน้าแชมป์ตัวนี้จะเป็นหน้าปี 2016 นะคะตัวนี้ราคานะคะสามารถจับต้องได้เช่นกันราคาอยู่ที่ 849,000 บาทนะคะได้รถสภาพสวยเดิมใหม่นะคะอันนี้จะเป็นรถปลดประจำการจากธนาคารออมสินนะคะ แล้วก็ถัดมาก็จะเป็นสีดำปี 18 นะคะ มีมาแล้วเช่นกันนะคะสำหรับตัว Fortuner นะคะ ตัวใหม่ล่าสุดของเรานะคะ ตัวนี้นะคะเป็นปี 2018 ราคาอยู่ที่ 1,100,000 บาทนะคะ 1,100,000 บาท สีดำสีหายากนะคะ ใครที่สนใจใครที่รอคอยวันนี้นะคะ ก็มีมาให้แล้วนะคะ ก็อันนี้คือสภาพบรรยากาศนะคะของวันอาทิตย์นะคะ ก็จะมีลูกค้ามารอรับรถนะคะ กับทางเรานะคะ บอกไว้เลยว่าขายดีมากๆนะคะสำหรับคนที่ เห็นช่องทางงานขายในผ่านออนไลน์หรือว่าผ่าน YouTube นะคะ น้องจ๊ะจ๋าพยายามจะ present แล้วก็อยากให้เห็นบรรยากาศในการ present แล้วก็รีวิวของน้องจ๊ะจ๋านะคะ ต้องขอขอบคุณ FC ทุกท่านเลยที่คอยให้กำลังใจแล้วก็คอยติดตามน้องจ๊ะจ๋ามาตลอดนะคะ ไม่ว่าจะเป็นรถรุ่นอื่นจะเป็นเก๋งอีโคคาร์ 7ที่นั่งรถตู้นะคะ เรามีหมด นะคะ แล้วก็รถของเราแต่ละคันนะคะ สภาพเกรด A แน่นอนนะคะ เรายินดีแนะนำแล้วก็ ยินดีให้บริการลูกค้าเลยนะคะสำหรับลูกค้าที่อยู่ต่างจังหวัดนะคะสำหรับลูกค้าที่อยู่ต่างจังหวัดที่ไม่สะดวกมานะคะ ไม่สะดวกมาในการ มาดูรถนะคะ ไม่สะดวกมาดูรถ ไม่สะดวกมาจัดไฟแนนซ์นะคะ ตรงนี้ จ๊ะจ๋ามีบริการนะคะ ให้ลูกค้าถึงหน้าบ้านนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการส่งรถ ไม่ว่าจะเป็นการจัดไฟแนนซ์นะคะ ตรงนี้จ๊ะจ๋ามีบริการลูกค้าแน่นอน นะ ก็แค่โทรเข้ามาปรึกษาก่อนนะคะ โทรเข้ามาปรึกษาก่อนแล้วกดติดตามช่องน้องจ๊ะจ๋าไว้ก่อนเลย เพราะว่าเรามีตัวเลือกให้ลูกค้าเยอะอยู่แล้วนะคะ เรามีตัวเลือกลูกค้าให้เยอะอยู่แล้ว อยากจะได้แบบไหน โจทย์ลูกค้าเป็นยังไงนะคะ ความต้องการลูกค้าแบบนี้หรือแบบไหนนะคะ น้องจ๊ะจ๋ายินดีนำพาให้ลูกค้านะคะ ได้มีรถขับขี่ทุกท่านนะคะ เพื่อตอบโจทย์ความสะดวกสบายในการใช้ชีวิตประจำวันของลูกค้าเนี่ยง่ายมากขึ้นนะคะ ลูกค้านะคะ อันฝั่งนี้นะคะที่น้องจ๊ะจ๋าเดินมาจากด้านหลังโซนของ ช่างนะคะ วันนี้น้องจ๊ะจ๋าก็เดินวนมาเป็นโซนด้านหน้านะคะ ก็เป็นโซนของกระบะเหมือนกันนะคะ ด้านหน้าโซนกระบะนะคะ บอกเลยมีหลากหลายเหมือนกันนะคะ มีแม้กระทั่งสีแดงนะคะ ตัวนี้หน้าล็อกโคก็มีนะคะหน้าล็อกโคก็มีราคา 749,000 บาทนะคะ รถของเราเยอะจริงๆ สภาพสวยมากนะคะ ลูกค้าโอ้โหถ้าให้เดินวนนะคะ ทั้งวันนะคะ น้องจ๋าบอกเลยว่ามีหอบกันแน่นอนนะคะ ก็ ลูกค้าที่อยู่ต่างจังหวัดอะอย่างนี้เลยกว่า คนที่อยู่ทุกภูมิภาคเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นต่างจังหวัด ไม่ว่าจะเป็น ภาคเหนือภาคใต้อีสานออกตกนะคะ อยากได้รถที่บริษัทเพชรยนต์นะคะ ติดต่อเข้ามาหาน้องจ๊ะจ๋าได้เลยนะคะ ที่เบอร์โทรที่ให้ไว้ด้านล่างนะคะ น้องจ๊ะจ๋าดูแลลูกค้าทุกท่านนะคะ เหมือนญาติเหมือนมิตรเหมือนคนในครอบครัวอยู่แล้วนะคะ มีอะไรคุยกันเปิดใจคุยกันนะคะ หาทางออกร่วมกันนะคะ อยากได้รถต้องทำยังไงนะคะ ต้องทำแบบไหนบ้างนะคะ ไม่ต้องเกรงใจเลยนะคะ ยินดีให้บริการจริงๆนะคะ อันนี้ก็คือพาชมแล้วก็พาทัวร์นะคะ กับรถของเรานะคะ เยอะจริงๆ เยอะมากๆนะคะอ่ะ วันนี้ก็จะขอจบคลิปอยู่ที่โซนรถกระบะแล้วกันนะคะ เยอะมากนะคะ เป็นดงเลยนะคะ เป็นคลัง เป็นโกดัง เป็นขบวนเลยนะคะ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์นะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้น้องจ๊ะจ๋านะคะทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ ลูกค้านะคะ ก็วันนี้ จะขอจบคลิป นะคะ ไว้เพียงเท่านี้นะคะสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะคะ ขอบคุณค่ะ